สวัสดีจ้า เดี๋ยวมาซอยกันจัดของเข้าตู้เย็นนะคะพากันไปจ่ายตลาดมา พาน้องโอเว่นไป เตะบอลมาแล้วก็ไปจ่ายตลาดกันต่อนะคะ Ready?
Mm-hmm. Got two bags of carrots.
องุ่นค่ะ องุ่นม่วงนะคะ องุ่นบ่มีในแซ่บหวาน
Oh, no.
มาดิ กล้วย มีคนถามว่าเป็นหยังคือเอากล้วยไว้ตู้เย็น ก็คือพ่อบ้านเพิ่นบ่มักให้กล้วยมันสีเหลือง มันเก็บในตู้เย็นแล้วมันเขียวโดน <laughs> แล้วค่ะเนาะ แล้วบ่มักกินกล้วยสุก ฮอทดอกจ้ะวินเนอร์นะคะ ฮอทดอก ขวดน้ำบักหลา แล้วก็แตงโมค่ะซื้อมาซีกหนึ่งนะคะ ซีกละเท่าใดนี่ซีกละจักบาท มันมีราคา หน่วยมันใหญ่พระเจ้าขายเป็นซีก ขายเป็นเปียง แล้วก็อย่าง อ่ะ กาแฟพ่อบ้าน แล้วก็ผัก โหระพาค่ะ เบโซนะคะ เหี่ยวเหี่ยว คนช็อปหลายหลายมานี่อากาศมันดี เอาสองอัน I can do something else.
Put it together?
Oh no, not together. Then we go back. อาทิตย์ที่แล้วแอนบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว <laughs> แล้วก็หอมค่ะ หอมป้อมนะคะ ผักชีหอม บ่แม่นหอมป้อม ผักชีหอม หอมหอม ผักกาด ผักกาดห่อ ผักกาดนะคะ ส้มค่ะ ส้ม ส้ม กีวีจ้ะ กีวีนะคะ เอามาหั่น หั่น หั่นใส่ในกล่อง กิน ผลไม้
Apple.
แอปเปิล สลาลีนะคะสลาลี อย่าลืมนะคะสลาลีกิน ยำใส่สลัดแซ่บนะคะเป็นพวก ยำวุ้นเส้นยำปลาหมึกจังเสียแซ่บแซ่บ แล้วก็แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรนะคะ Dragon Fruit ผลิตภัณฑ์จากเวียดนามค่ะ Dragon Fruit ตะไคร้นะคะ lemongrass แอนว่าสิเอาไปปลูกต้นหนึ่งแล้วก็เฮ็ดแกงอ่อมต้นหนึ่ง เอาลืม ซื้อมาลืม มันไม่ได้หรอกกินบ่ได้กินยากก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว ปัญหาหลาย <laughs> แล้วก็ผักสลัดจ้ะผักสลัดนะคะ
You want that?
เนาะ มะเขือเลนมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่พ่อบ้านบอกว่าแซ่บแซ่บมันลูกน้อยก็จริงแต่ว่ามันแซ่บนะคะนี่ค่ะ
Yeah.
เป็นผลิตภัณฑ์ของยูนี่นะ คะ
Baby sweet.
เนี่ย
Baby sweet.
หวาน แล้วก็น่องไก่ค่ะ10 เหรียญ แพ็คบักไงนะคะ น่องไก่ เจ้าไว้จะกินเป็นอาหารเที่ยง แล้วก็มีดค่ะมีดไว้ใช้แซนด์วิชนะคะ แล้วก็เค้ก มันเป็นเค้กเป็นคล้ายๆกับทอดมันกุ้งสิมาค่ะเนี่ย2 ก้อน5 เหรียญนะคะ กะบ่ถูกนะแต่ว่ากะ ยังบ่ทันได้กินอยู่นะคะยังบ่มีโอกาสได้กินอยู่ เพิ่นซื้อมางวดที่แล้ว แล้วก็ อีหยังนี่คือกันบ่ Thai chili prawn cake คล้ายๆกับทอดมันกุ้งอะค่ะ มันจะแช่ช่องแข็ง นี่ อันนี้เป็นไงอันนี้แซลมอนแบบปลาโอเว่นนะคะแซลมอนเป็นแซลมอนลมควันนะ บ้านเย็นค่ะเต้าหู้ค่ะ <laughs> ซื้อมาให้แอนนะคะเต้าหู้ medium firm medium firm
Like my wife, medium firm.
โอ้ <laughs> แล้วก็ชีสค่ะชีสนะคะ อันนี้แซ่บนะหนุ่มกินกับแครกเกอร์ มีต่างหลายแนวอยู่แนวกิน ซื้อตะพื้ตะพื้ <laughs> แล้วกับปลาทูน่านะคะปลาทูน่านะคะซื้อมา3ชิ้นพ่อแม่ลูกนะ คะ
A high tuna.
ไม่จะแช่ช่องแข็งก่อนไว้วันหยุดเดี๋ยวแอนเฮ็ดกิน แอนต้องไปเฮ็ดงานเหมือนแรง อ่ะแล้วก็มีอย่างอีกยามาให้นะพี่ ขอบคุณค่ะที่รัก ขนมปังแถวนะคะแอนลองซื้อมากินมึง แอนเป็นคนไม่ค่อยมากินขนมปังหรอกแต่ว่าแอนกินยากแอนต้องหัดกินแล้วค่ะเนาะ แล้วก็ ฮอทดอก bun แล้วก็ English muffin นะคะ English muffin แล้วก็สกอนค่ะขนมปังนี่ heavy heavy นะคะกินแล้วยู่ท้องดีนะคะ แล้วก็ขนมปักลานะคะเป็น pepperoni stick นี่ค่ะชีสเค้กนะคะแอนเอามาไว้ถ้ากินเป็น snack ของแอนนะคะกินง่ายๆพยายามกินอาหารที่เป็นแบบว่า soft ๆแล้วก็กินง่ายๆนี่แหละค่ะ เป็นชีสเค้กนะคะ ค่ะพี่ โยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตแอนมากๆนะ ยี่ห้อนี้สุดยอด มันเหลืออยู่สองเลยซื้อมาเพิ่มหนึ่งไม่ทับกินเป็นอาหารเช้า แกะอีหยังนี่ เอ้า อ๋ออันนั่นเป็นไก่อันนี้เป็นแซลมอน <laughs> เขาเจ้าฮอหรือเมืองซื้อ แล้วก็เป็นโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต
This is dinner.
อย่า อันไก่พ่อบ้านกับน้องโอเว่น แล้วก็ นมจ้ะ นมนะคะ นม ผักหอมค่ะ ผักหอมจ้อยๆมานี่ ผักหอม ข้าวโพดจ้าของน้องโอเว่นก็พ่อบ้านนะคะแอนยังกินบ่ได้มันเข่าศอก <laughs> ป๊อปคอร์นนี่แล้วเลยนะคะเข้าเจ้าห้ามบ่ให้แอนกินป๊อปคอร์น เข้าเจ้านี่หมายถึงหมอนะ corn ครับพี่
Mm.
แต่แครอท baby carrot ค่ะ baby carrot
I have a lot of carrot now.
มามีกินบ่ได้นะกินยากกินได้แต่ว่า จังไงล่ะ แล้วก็ มักฮุง มักหัวผักกาดค่ะไว้จะตำมักฮุง แล้วก็ shallot ค่ะ หอมหัวแดง แล้วก็หมักแตง หมักแตงค่ะ cucumber ค่ะหมักแตง
We have two, honey.
นั่นแล้ว แอนบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะกังหมายถึงแอนเฮ็ดกะบ่าย เจ้ากับ หมดแล้วครับดิเอ้า โยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตนะคะ เป็นข้าว drink ของพ่อบ้านนะคะแอนก็กินน้ำมือกันยามมื้อเช้า แล้วก็โยเกิร์ตน้องโอเว่นจ้ะ It's okay, it's good here. แล้วก็ หมากฝรั่ง หมากฝรั่ง ไม่แต่เคี่ยว <laughs> หลังอาหาร แล้วก็กาแฟ It's good here. แล้วก็ snack น้องโอเว่นจ้า นะคะ snack ไว้ใส่ถุงซิปล็อกให้น้องโอเว่นไปกินโรงเรียนนะคะ แล้วก็ อันนี้จ้า อันนี้ซื้อมาต้มโจ๊กนะคะ มันเป็น cream of wheat นะคะ เป็นข้าวเจ้าเฮดซีเรียลเป็น hot cereal แต่ว่าอันเสียวมาต้มโจ๊กนะคะ จะได้กินง่ายๆนะคะ แล้วก็ข้าวโพดค่ะซีเรียลเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี่เป็นข้าวโพด นะคะแอนสิมาเฮ็ดเป็นโจ๊กนะคะเนี่ย เฮ็ดเป็นโจ๊กเฮ็ดแบบเป็นโจ๊กบ้านเฮานะแม่ เนาะ เฮากลับมา adapt เอา มาปรับเอา แล้วก็ซุปจะซุป มื้อฟ้าวๆมื้อง่ายๆก็กินซุปกระป๋องนะคะ เวลาไปเฮ็ดงาน นะคะ ง่ายๆ ก็ซุปอีกจ้ะ อันนี้เป็นซุปผักว่านึงหั่นเป็นซุปไก่ กินกับขนมปังแครกเกอร์จ้ะ กินง่ายๆ ต้องฝึกกิน บ่มักก็ต้องกินนะคะเนาะ <laughs> แล้วก็ยังอีกแบบนี้ แล้วก็ขนมเนี่ยค่ะแครกเกอร์เสือมากิน กับซุป สิกินเป็นกับชีสก็ได้กับ อีหยังก็ได้นะคะ แต่ว่าอันสิไว้กินกับซุปสิกินกับแยมก็ได้ แล้วก็ โอ้ขยะ พ่อบ้านเมียนขยะ แล้วก็ stuffing ค่ะ ของพ่อบ้านนะคะเพิ่นซื้อไก่ซื้ออกไก่มาแล้วเพิ่นสิเฮ็ด stuffing กินกับน้องโอเว่นมื้อแลง
Owen's new favorite.
แอนบ่อยู่บ้านแอนเฮ็ดงานแล้วก็liquid พ่อบ้านจ้ะพ่อบ้านแอนเพิ่นมักกิน liquid นะคะ แล้วก็ขนมบักหลาจ้ะค่ะ ค่ะ แล้วก็ snack เป็นอาหารเช้าก็ได้เป็น snack ก็ได้นะคะพ่อบ้าน เพิ่นเอาใส่ห่อข้าว ตะกี้แอนก็กินได้อยู่เดี๋ยวนี้มันติดแอนกินบ่ได้แอนก็เลย ต้อง give up <laughs> แล้วก็ snack บักหลาโอเว่นจ้ะ พ่อบ้านแอนเมี่ยนขยะ อยู่ข้างๆนี่แหละแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ผิวพรรณจ้ะ นะคะ นี่ก็เป็นโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าผลิตภัณฑ์นี่เป็นคล้ายๆกับ ของทางกระทรวงสาธารณสุขบอกถ้าเปรียบเทียบนะ มีสัญลักษณ์จังซี่ค่ะ นะคะเขาเจ้า แนะนำ นะคะ ก็ดีอยู่แอนเคยใส่อยู่ มันเป็นโฟมล้างหน้าสำหรับผิว normal ถึงผิว oily นะคะก็คือผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะ CRV ค่ะ แล้วก็ ช่วงนี้แอนแพ้อากาศคักขนาดนะคะเป็น คันเป็นอีหยังเสียเป็นผื่นขึ้นนะคะ มันก็เลยซื้อตัวนี้ค่ะมาทานะคะ ดีแล้วก็สบู่ค่ะ สบู่ถูโต นะคะจะ ผิวแอนแห้งแต่ว่าหน้าแอนมันแปลกบ่ <laughs> นะคะ เพราะว่าแอนเป็นช่วงนี้แอนแพ้แอนหน้าสิเป็นแพ้พวกเกสรแพ้หยังเสียค่ะมันก็คัน แล้วก็ ครีมทาหน้าค่ะช่วงนี้แดด เปรี้ยงๆนะคะเนาะแอนก็เลยใส่เพิ่มขึ้นมาเป็น30นะคะปกติแอนใส่15นะคะ ครีมตัวนี้ ก็ดีนะคะมันเป็นแบบ มันเป็นเบาๆอะถ้าเรามันก็เบาๆนะคะ แล้วก็ กลางคืนค่ะ นะคะ สำหรับ ผิวธรรมดาถึงผิว oily แอนเป็นคนผิวหนา สิว่ามันกับบ่มันสิว่าแห้งกับบ่แห้ง นะจ๊ะเนาะ จ้ากะ ผลิตภัณฑ์นี่มันลดราคา 25% ก็เลยซื้อมาครบเซตเลย <laughs> นะคะ จ้าเดี๋ยวกลับไปแล้วล่ะจ้าจังไดกะขอบคุณหลายๆนะคะที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะกะดีใจจ้าที่ได้อ่านคำทักทายแล้วก็กำลังใจจากสุผู้สุคนนะคะแอนก็ขอบคุณหลายๆนะคะแอนขอให้สุผู้สุคนนะคะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะสู้ๆจ้ามื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นต้องแม่นแน่นอนนะคะไปแล้วจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
บ๊ายบาย
<laughs> เฮ็ดเวียก บักลาโอเว่นครับ สุดที่รัก
What you buy and then bring the laundry for you.
โอเว่นครับพ่อบานมีสิทธิ์ซักผ้าเดี๋ยวแอนก็แต่งห่อเข่าไปเฮ็ดงานจ้ะของงานกาบายเนาะสวัสดีนะครับ What you do today?
Play soccer.
Win or not?
Nope.
How much?
Tie.
How much?
Tie.
His friend Matthew have great breakaway score.
Yeah.
Wow.
มื้อนี้แข่งบอลเสมอ 5-5
Yep.
5-5เสมอ แข่งบอลแข่งกับสีขาวมื้อนี้โอเว่นสีแดง เอ้า
สวัสดีครับ and please subscribe to my mom's channel Ann Hancock. Thank you. And last day of soccer, bye bye.
Hey.
Last game เขาเจ้าหยุด summer แล้วก็ พ่อฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกับสีเริ่มอีก season หนึ่งมานี่เด้อไปใส่ <laughs> ถ่าจับอยู่สวัสดีนะไว้ สวัสดีเอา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 สวัสดีไหมสวัสดี สวัสดีครับหอมแก้มนะ kiss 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 <laughs> กันเขียว bye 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 จ้า คุณน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะหยิกหยอกมาอีกก็ดู Come here. Come on, come see mommy. Come see mommy. Hi, mommy. Yay! Oh, this almost. Oh my goodness.
Wow.
Wow. You really good job.